วันนี้แหละ ผมจะไม่ยอมแพ้พวกไททัน วันนี้ผมจะมาฆ่าพวกมันยา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ สวัสดีครับพบกับผมนะ PotGamer นะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Attack on Titan 3D นะครับ ก็เป็นเกมที่ผมชอบอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ได้อัปเดตมาจนถึง Titan เอเลนแล้วนะครับ ก็ ไม่พูดมากอะเล่นเลยแล้วกัน มิกาสะรีไวอาร์มินมาโกแจนเอเลนขอเอเลนแล้วกัน ได้ข่าวว่าไททันเอเลนนี่ไม่มีจำกัดใช่ไหมงั้นก็เล่นอันนี้แหละ มา โอ้ ไม่มีใครมาสู้กับผมเลย วันนี้ผมจะมาฆ่าไททัน อย่าอุ้ย ว้าวผมบินได้นะครับผมบินได้นะผมบินได้แล้ว ผมบินได้แล้วโดยใช้เครื่องร่อนสามมิติ สวัสดี เอาเหยียบใคร เหยียบผ้าไปหนู นั่นแหละ โอ้ โอ้ก็บอกไว้ก่อนนะ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ล่าง description นะครับเอ้ยอย่า นะผมจะใส่คลิป ใส่ เว็บไว้นะครับโอเค ก็เล่นต่อแต่ตอนมันทนไม่ไหวก็ต้องเอาตัวนี้มาเล่น อันนะ มันทนไม่ไหวอ่ะนี่คือไททันเอเลนนะครับ เขาก็อัปเดตมาแล้ว นี่ ทำอะไรได้มั่ง เฮ้ย เตะได้เตะตัวเอาไว้เตะพวกตัวเล็กๆใช่ไหมเอ้ยนี่ไง ตัวเล็กกว่าเราเตะ เรียบร้อย เตะมันเตะมันต่อย ต่อยต่อยต่อย ต่อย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 ไม่โดนเลยโอเคหัวหลุด เตะ โอ้โอ้โอ้ เอาสิ อู้ double kill จริงๆในท่านเอเลนนี่ก็น่าจะอะไรอะ แบบไม่มีไอ้มันไม่มีจำกัดนี่ ในหนังในการ์ตูนนี่มันจะมีจำกัดนะ แต่ถ้าโดนท้ายทอยแต่ถ้าโดนตรงคอก็น่าจะตายเหมือนกัน เตะ โอ้โอ้โอ้ ไหนร้อยมันต่อยท้าย ต่อยคอดิ ก็ไม่เป็นไรนี่ เฮือ เฮือตูมตูม เฮือ เรียบร้อยเป็นอะไรที่ชอบมาก เตะ ไปไม่ได้กระโดดสิกระโดดสูงเกินไป เหลืออีก4ตัวงั้นเหรอ ฮึ ไหนอยู่ไหนอีก เจอแล้ว กระโดดไปหาเลย วิ่งไปดีกว่า ฮึฮึฮึ เย้ เดี๋ยวคนในบ้านเขาออกมาบอกอีกว่าเอ้ย มากระโดดบนหลังคาทำไมหลังคาพังซ่อมให้ด้วยนะเจ้าตัวใหญ่ บอกไปเลยไม่ซ่อมอยู่ข้าง ว่าข้าเป็นไททัน ขึ้นไปดิ โอ้ เฮ้ยแสดงว่าต้องออกไปนอกกำแพงได้สิ ออกไปเลย เฮ้ยไททัน ทำอะไรอ่ะ เอ้ย เรียบร้อย ควันขโมงเลย พูดถึงควันเราปล่อยควันไม่ได้แล้วเนี่ย ลงไปเลย เย้ ทำไมค้างเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ก็น่าสนุกดี ตับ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  ตับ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  ตับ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  เป็นอะไรสนุกมาก ตับตับตูม ตับตับสนุยผลิตอะเตะทีนึงกำแพงพังเหรอ ลงหลอกนอกกำแพงไป ไปสิ ไปสิ ไม่ไปก็ต่อยมันตายเฮ้ยล่อมันออกไปก็ได้มาตามมา นั่นแหละตามมา มาสิ มาสิ ต่อยข้ามกำแพงไม่ได้ อ่ะทีนี้ต่อยได้ เรียบร้อย เดี๋ยวละ อุ้ย อุ้ย ฮือตัวเล็ก ตัวเล็กก็ต้องโดน กำจัด พระเจ้าตัวเล็กเกิน อ้าวไปไม่ได้ ฆ่ามัน แต่นำไปผลิตอีกแล้วเหรอ ฮึฮึ บึง ฮึ เฮ้ย มีปัญหาเหรอ ไปไปวิ่งไปดูท่าวิ่งมันสิ เอ๋อถึงแล้ว เรียบร้อยเลือดสาด ไม่มีแล้วเหรอ เหลืออีกหนึ่งตัวนี่ น่าจะตัวเล็กมั้ง ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กอยู่ไหนตัวเล็กตัวเล็กเจอแล้ว ตุ้ม อ้าวหมดแล้วไปเล่นด่านอื่นมั่ง ด่านต้นไม้ทีนี้ขอเป็นเอ้ยเอเลนมั่งดิ มา อย่า ไม่ ไม่ ฮะ ไม่ เฮ้ย ไม่ อย่า เฮ้ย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  เฮ้ย ไม่ น้อยแน่อย่าข้าไปเลยท่านได้นะได้ข่าวว่ามีข้างหลัง อย่าไม่ เฮ้อ เชื่อเชื่อ เป็นไงล่ะข้าเทพไหม หรอ มาท่านแต่เดี๋ยวได้ท่านบอกเทพอะไรล่ะ ข้าเทพกว่า งั้นเหรอเดี๋ยวข้าไปในท่านได้แล้วเดี๋ยวข้าก็เทพ อุ้ยปิวปิวเอ้ย ช่างมันเอาตัวเอาข้าตัวอยู่ใกล้ๆก่อนแล้วกัน เมื่อจะไปไม่ได้ท่านได้เนี่ย ไม่ โอ้เอาอีกแล้ว ไกลไปไหม อย่า ฮู้ อยู่ไปไปได้ท่านได้ก็เลิกหรือเลิกดีกว่า พูดไม่ออก ไม่เอาต้องแปลงไปท่านให้ได้ ถ้าแปลงไปท่านไม่ได้อย่างน้อยก็ฆ่าให้ได้5ตัว ฆ่าได้1ตัวแล้ว พอ ไม่เอาแล้ว โอเคเจอกันแค่นี้แหละบ๊ายบาย